สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุสุคนเนาะ สบายดียามสวยๆพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็อยู่บ้านเราเนาะบ้านเราสุริยะ มาซื้อมะพร้าวข้าเจ้าพี่น้อง มาขอซื้อมะพร้าวข้าเจ้ามะพร้าวก็เราหลายหลาย อันนี้มะพร้าวไผ่ ที่มาซื้อมะพร้าวไปเห็ด หยังก็หอกกะมักสลีเนาะหอกกะประโพดนั่นแหละ ให้บอกเราซอยเอง <laughs> สิซอยได้หรือบ่บุ บ่ อากุยอากุยอากุยยังมันยังโลด
เลื่อมตา
ถามว่าสิซอยได้อีบ่
สบายดีและก็สวัสดีท่านผู้ชมครับ กำลังสิกอมักพร้าวพี่น้องเอ้ย
ยังก็
บรรยากาศน่าอยู่พี่น้องเอ้ยแถวนี้
มันเป็นน้ำคำแถวนี้นะ
เราปลูกยังมันก็งาม
อากาศร่มรื่นชุ่มชื่น
เนาะ
มันบ่ได้แห้งแล้งได้
ปลูกยังมันก็งามแถวนี้
ดินมันชุ่มแล้วก็ดินงามดินดงดินน้ำคำ ครบสุดอยู่ในนี้เลย
ขออาจจะมา
เอาช่องหมาก็พอเลย
ให้บ่ตกลงมาใส่
ข้อข้อหักกับเบิ่งเด้อ
คือว่าลงคือว่าลงขางนะผมมาลงขางนี่
ระวังเด้อลัน ข้อหักขลอเด้อ มักพร้าวแล้วหน่วยใหญ่อย่างนี้เนาะ มักพร้าวอัน
แม่ อยากกินบ่เบิด
มักพร้าวไผ่ อืม
ข้าวไผ่
พอดี
ไปพี่น้องเอ้ยยาวต่อ
หวานพอดีแซ่บ
ต่อพุ่นแหละไปเฮ็ด
มาต่ออยู่เพื่อนเลยพี่น้องเอ้ย
ไปเฮ็ดห่อกาบพุ่นแหละเนาะ
อืม
ยาวเลยตั้งแต่มาหมักผ้า แล้วนี่ห่อกาบผู้ได้เข้าเบิ่งมาชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เนาะ
กดติดตาม <laughs> เอาห่อเรียบร้อยอันนี้ถุงละสี่พัน โอ้เพิ่นก็บ่ได้ดี ปลาต้องให้มาขายมือแล้วเนาะหมากใหญ่หาพัน
เพราะ
ซื้อมักสเรียน มาบุก
เพราะปันกันนั่นแหละครับอันมอนเอามาขายครับ
มีแต่ผักใหญ่ๆนะมักสลีเพิ่นนะ มักสลีผักละพันกี่ มึงดูซ้ำสิกินบ่ต้องปลูกเพราะมันเมื่อย เฮ้ย ค่าน้ำมันน้ำมันก็บ่ได้ มักสลีถือคักอะไร กำลังเช็ดหอกกาบพี่น้องเอ้ย
หาก็คิดบ่ได้ซ้ำพันกี่เป็นยังยาก
อืม
จะตามเมื่อยเนาะ
เฮ็ดปิชันกับสีละบาทเฮานะ
จะตามเมื่อย
ทำ แต่เมื่อยอะไรเลย
เป็นราคาพี่น้องเลย
ถ้าใครเนี่ยแต่เฮาปลูกก่อนหมู่เลยเฮาสิได้ได้เป็นราคาถ้าปลูกพร้อมกันน่ะแล้วโลด
เศรษฐ เศรษฐกิจบ่ดีนั่นนี่แหละเนาะขายขายส่งออก นอกก็บ่ได้
มองกระเบิงหมามักใหญ่ สามหน่วยสิบ
มาละพันกีบ
ไม่ใช่คล้ายๆซ้ำเลยชิดนะ
เอาบ้านอันนั่นก็แก่มาขายบนหัวคำ
นี่สามบาทพี่น้องเลยนี่
อืม
นี่ประมาณสามบาทเงินไทยก็สามบาทนี่มากเลย
พักละสามบาทไอ้ชาก็
สามบาทนี่ เนาะพันกีบ ฮอดอยู่บ่สามบาทนี่
อ๋อ
เนาะประมาณสามบาทนั่นแหละเรียกว่า
ผักละสามบาท
ก็ไปไหลเอาเนาะนี่
โพดโพเนาะมึงเนี่ย แต่อีตนพ้นปลูก
พักละสามบาท ลงทุนไปซ้ำได้นี่เจ้า
อยู่พุ่น เอ้ย ลงทุนไปซ้ำได้กระจูบน้ำจูบในใส่ได้ค่าน้ำเมือกน้ำมัน
เนาะ
บ่ได้มีน้ำคลองมีแต่จูบอย่างเดียว
ค่าปุ๋ย
ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ย
อืม
เนาะ
คิดมาเลย เศร้าใจ เมื่อยที่ละบ้านเฮา กันอยู่ซื่อๆประเทศบ่ได้ยังเลยจักอย่าง
เป็นหยัง เฮ็ดหยังก็เพื่อสิได้เงินเขาพี่น้อง
อืม
ท่าน เฮ็ดห่อกาบนี่สิไปขายห่อละ
ห่อละพัน
ห่อ ห่อเท่าไรห่อละห่อละบาทเนาะเอ้า
ห่อละพันกี่
ห่อละสองบาท
สี่ห่อสี่ห่อสี่ห่อหาพันได้ประเทศห่อกาบนะ
บ่สี่ห่อห้าพัน
เออ อยู่ดงบางแก้วแห้งสามบอกสามสี่
สี่ห่อสามบาท
สี่อะไรสี่
เจ้าก็เอามาเห็ดขายนี่ก็ได้
สี่
สี่ห่อสามบาทพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็สิเฮ็ดขายได้เบิ่ง
ขาย
สิเฮ็ดขายห่อละ สองบาทอ่ะ
แต่นั่นคือบ่เห็นห่อกาบไปนะ
ไปทางใดเลย
หมากมันก็มีนะใช่บ้างเลย
เออมันขี้ทานได้มันน่ะ
มาแล้วบ่ ไม่ใช่
อืม
มันขึ้นน้ำตกน้ำตาลอยู่บนนี้
แต่นาง
ไปเลยนะไปสวนน่ะ ตักเอามาขี้หอยแล้วก็ไป
ไปไวเลย ฮะ
ตักเอามาหอยกลัวตักเอาละแม่ตักมาหอยแล้วก็ไป
มักสลีหยังก็พันหยังก็
พันน้ำผึ้ง
พันน้ำผึ้งมาสิ
พันน้ำปลูกมักสลีนะกะ เฉพาะอันในมันนะกะเกือบพันแล้ว
ซื้อได้ซื้อพันมันนะพี่น้อง
ซื้อพันมันนะทงละแปดร้อยแปดร้อยบาทได้บ่แม่นแปดร้อยกีบเด้อพี่น้อง
เนาะ
อ่าเจ้าก็จักคือกันได้อยู่เมืองไทย
แล้วก็
ซื้อพันมันมันอันนี้
พันพันละทงละทั้งนะกะถือกอยู่แต่ว่ามาปลูกแล้วก็บ่มีให้กินอีกมันบ่แซ่บ
มันบ่แข็งบ่รถถังนะ
มันบ่แซ่บ
แข็งมันบ่แซ่บ
มันบ่แซ่บมันบ่หวาน
สมชื่อพันรถถังนี่แหละมันแข็งบ่แซ่บ
พักนึกว่าน่ะแม่ สื่อโหลด
บัดอัน พันน้ำผึ้งแซ่บหวาน
พันน้ำผึ้งน่ะ
บัด มาขายก็ถึง นี่แหละตัวมันแซ่บ
ปาดเขามันนะก็เด้อ
กินแล้วน้ำมูกย่อยเลยพี่น้องกินหวานกาบมันห่อกาบ
เขาซื้อมาเลยเคี้ยวซ้ำนี่แหละ บัดแล้วมันหักนะไปทิ้งไว้ในเฮือน
โอ้ย
กำลังตำเข่าพี่น้องเอ้ย เข่าอีหยังก็
เข้ามา
เขาเอามาม่ามาม่าแล้วมาตำเพราะว่าได้ใส่แป้งเด้อที่จริงใส่แป้งก็ได้เนาะ ถ้าไพ่มักสบายก็คือใส่แป้งแต่ว่าเราบ่ใส่ใส่เขาดีกว่า เขามันสิแซ่บกว่าเขา แซ่บกว่าแป้งแป้งนะมันสิแข็ง เอาใส่ตัวนี้ดีกว่า ง่ายดี
สบายดีไหมพี่น้องเนาะสบายดี ถ้ากินนะคะแม่เป็นคนตำ
เพิ่นบ่ได้ใจเพิ่นเพิ่นตำเองพุ่นล่ะ
แต่ไปท้าเนี่ยไปวางโม่แล้วพ่อพี่น้องเลย ขัดตำมันนั่นแหละ เพิ่นหมักหมูฮานเนาะตำเอาเองตำมือ
นะ ได้กินอยู่ว่าวันนี้นะเนาะ
เออ แล้วแหละสิคูดแล้วนะกระต่ายมาแล้วนะสิขึ้น
เอาอันนั้นนะไหม ผ่าน้ำมันออกนะไหม
อยู่ในสายบัตรเนี่ย
สิขึ้นขี่กระต่าย
ที่กระต่ายเท่านั้น
สิเอามันอยู่บ่น้ำสิกินอยู่บ่
กินแล้ว อยู่กินในแนวหมักแท้ๆ
มักไผ่
ผ่าไฟ
เป่าไฟ
เจ้าน่ะไฟไฟออกลมขอดไฟ
ไฟ มันต้องตบตบฟอหางยาว
ต้องหันลิ้น หางยาว
บ่แม่น
ไฟ
หางสั้นนะมันต้องมันบ่ต้องลากเสียงไพ่
ไฟ ไฟ
ไพ่สิสิหางสั้น กันตัวยาวตัวหางยาวต้องไฟ
มะพร้าวไฟ
ไฟ
เพื่อนใกล้วัดพี่น้องเอ้ย นั่งอยู่เพื่อนนี่ก็เห็นวัดโลดโอ้ย อยู่พี่นะสบายหนึ่งหนึ่งแบบมันชิดมันผ่าเฮากับสิหูเพราะว่าตีกองสิพูดนะเงียบกิ๊บ บ่ได้ยินเสียงตีกองเถื่อ
หาเบิ่งปฏิทินเอาให้อยู่ผู้ก็ดี
บ่ได้ยินเสียงตีกองเถื่อแล้วก็บ่ได้ยินเสียงตีกองเพลจักเถื่ออีกพออยู่พุ่นสามเดือนสี่เดือนนะคักอหลี
เบิ่งปฏิทินเอา
<laughs> ได้ยินแต่เสียงรถแต่ละมื้อ เนาะ
ทางว่าสาวไล่มันอยากมาอยู่ป่าพี่น้อง
<laughs> อย่าว่านะรอน เจ้าได้จ้ะเจ้าก็จะกินฮอดบ้าน
บ่ มามาแล้วไปอยู่เดียวก็ได้ครับ
เอ้ยคือ ตำ เอาพอแล้วก็ยาเฮ้ยโชว์ยัง ตำเขาแล้วแล้วก็ สิตำข้าวโพดใส่พี่น้องให้มันแหลก เห็ดกินคูปี้ได้เลยนะ
สามโขกถูกประจักเนาะ
ฮะ
สามโขกถูกประจัก
เอ้ยสอง
จ้าง โอ้ยจ้างให้กับเบิด
ยังไม่ได้เกิดเนาะ
อ่า
เห็ดซ้อมสามอัน
สามโคก
นั่นแบบ
ห่อกาบเฮาสิเห็ดคูปี้พี่น้องเอ้ย เห็ดกิน
ต้องบอกกระโต
ถ้าเบิ่งว่าเราจะเป็นคนขูดลงสิลงมือเองว่าฉันเป็นบ่เด
มัน้ฮ้อนเลย
คือบ่เด้
บาย
คือบ่ได้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวบ่เคยพูด
โอ้ยจะขูดเมื่อไหร่ก็
มีเนื้อปั่นปั่นนะเนาะอันนี้
อะไร อ่า มันปั่นมันละเอียดมันสีแสบเด้นะ
จะน้อยตามไปเฮ้ย จะน้อยจะน้อย พูดมะพร้าวนะตามรักแล้วนะ โมเมนต์ผู้ชายแต่ไม่ได้ผู้หญิงมาพูดนะ
อุ้ยผู้ใดขูดก็คือกันนั่นแหละ
นักเรียนมาแต่โรงเรียนพี่น้องเลย เอิ้น ถ้าเข้าอยู่โรงเรียนมานี่นะ ได้เรียนอยู่บ่
เรียวคือแบบเรียวขาเรา
ฮะ เรียนยัง
ตื่นจะเป็นหนึ่งนะคะ
เขาเรียนภาษาพุ่น
ลาอะไรเลิกภาษากอไก่ เอาไปไม่นุ่นแล้วผู้เสียที่ให้มาถูกมาเขาบัตรน้ำห้างก็ได้
แล้ววานแล้วลูกหลาน
มาสองโลด
ดีหวานแล้วจะแหงคอเอาบ่ได้คือปกติเขาจะตำใส่น้ำตาลอันนี้ตำมันมันลาย
อืม เอาบ่ได้ตามใส่น้ำตาล
มันลาย
มันลายว่าซั่นเนาะ
คนเอามันก็ละลายกัน
มันละลายนะ
อันมะพร้าวเขาใส่ไปเรียบร้อยจ้ะพี่น้อง ใส่ข้าวใส่มะพร้าวใส่น้ำตาล
มะพร้าวก็
ตำใส่กัน
มะพร้าวก็ใส่บ่หลายดอกท่านผู้ชม
เด็กน้อย
อืม ย่านเขาเป็นหวัดเป็นไอพี่น้องเอ้ย
เด็กหวานอะไรก็กินยากเด็กน้อย
อืม
ก็คือผู้ใหญ่เฮา
บ่ว่าแต่ผู้ใหญ่บ่ว่าแต่เด็กน้อยนะผู้ใหญ่ก็ยัง กิกะกิกะอยู่เดี๋ยวนี้
หอมเนาะ
ช่วงนี้อากาศมันในใดมันร้อนๆหนาวๆร้อนๆหนาวๆอยู่มันก็เลย
อีหยังปีนี้แปดสองหนเนาะเดือนสี่สองเถื่อ
นั่นใช่ไหม
เฮาได้ยินว่า ยังเดือนสี่อยู่เลย
เดือนสี่ออกใหม่ สองค่ำมื้อนี้เพิ่นว่าปกติเพิ่นว่า
สองค
หากในปฏิทินนี่มันบ่มี มันบ่มีว่าสองหนได้ล่ะ
ำปฏิทินไทย
อืมไทยลาวคือกันนั่นแหละ
ลืมมั้ง
เดือนอันเดียวกัน
ลืมบ่แต่เราไปท้องพ้นหัวปีนบ่
อืม
ลืมก่อน เพราะอะไรมั่งหวานคุณรู้ไหม
มีการซีมอีก
เรียนมา
หึ หวานบ่เอาใส่บ่
ให้บุกเกลือ
มีการโรยเกลืออีกเนี่ย
ใส่เกลือไปยังหน่อยมันจังบ่หวานแบบ <coughs> อิหยังก็
บ่หวานโพด
มันบ่หวานมาแหลมๆมันหวานมันหวานอันนี้มันหวานนัวๆนะ ใส่เกลือไปยังหน่อย
มีการหวานนัวๆอีก
ห่อแม่ แล้วมันจะเป็นเลย
ต้มน้ำตาลบ่เปื่อยแล้ว ซื้อเขาก็ยังเป็นเริ่มเอ้ย
สิยากยังเล็กห่อ
สบายแต่ห่อนี่แล้วบ่ได้มัดเนาะบ่ได้ใส่ตอกมัด อืม
ยากจังเด้ เอ้าเป็นน้ำเลยเนาะ
น้ำตาลเปื่อยมันก็เป็นได้หมด
อืม
น้ำตาลอันนี้
ก็ห่อแล้วมันสิบ่เต็มหวดผู้บ่นี่นะ
เต็มมาแล้ว เต็มกระยามันลูกหลานหลาย แบ่งกัน แบ่งพี่แบ่งน้องกินบ่ได้กินแต่ในเฮือน
อ่าห่อที่ขายห่อห่อละสองบาท
<laughs> ใครสิซื้อ
อ๋อ
บ้านเฮาเราส่วนมากยังบ่อยากซื้อ
ใครอยากกินก็คอมเมนต์มาพี่น้องไปติดต่อมาเนาะ
อือฮึ
สิส่งเคอรี่ไปให้กิน
เดี๋ยวไปส่งเคอรี่ใส่แล้วนี่ เคอรี่
นะส่งอยู่นี่แหละ ใกล้ๆนี่แหละ ไปห่อมึงด้วยแหละตอนห่อเป็นอยู่
ขึ้นมา
ห่อบ่เป็น
ยากหยัง
เจียในครูวันนี้เจียในครูตูน
กินยังมื้อนี้ไปโรงเรียน ซื้อยังกิน
เอาเงินไหนในครูเฮ้ย
ค่ายังอะนะ
โอ้ย
วาสา
สองพันกี่
เออ
ค่าหยัง
ครูอาสา
อนุบาล
อืมอืมอืม
คนละสองพันกีบบ่
หายรถสองพันกีบเท่านั้น
เดือนละสองพัน
เออเดือนละสองพันกีบ กูบ่มีเงินเดือนเด้
เออเพิ่นเก็บ เก็บเบิดกูห้องบ่
เก็บลูกศิษย์ให้คนละสองพันกีบ นี่น้ำเนาะ
โพดโพบ้านเฮาพี่น้อง
ต้น
เอา
เอ้ย
ของเรา
ลูกเขาวาดนี่บ่ เออ
มิสแอปเปิลบ่น่ะ
องุ่น
ซื้อห้าวันนี้นะ
ใส่
เต็บแล้วบ่ได้เอาฮอดเอาไปส่งในครูซ้ำ
ภาษาอังกฤษอ่านว่า
มาเอาเงิน
ภาษาอังกฤษนี่
อืม
อ่านได้ได้ภาษาอังกฤษนะ องุ่นนะ ลืมแล้วอ่าลืมแล้วพี่น้องเอ้ย
ไปเฮียนอีกแล้วขอไป
บ่ได้ไปเรียนนั่นภาษาอังกฤษ
ไปเฮียนอีไผไปส่งบ่ได้ยากแล้วพี่น้องเอ้ย วิธีการห่อกาบ ง่ายๆเฮ็ดง่ายๆกินง่ายๆ
นี่
ต้องเอาหลายๆ
ฮะ
เอามาหลายๆก่อน
มีแฟน อืมแต่ว่า
โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ จบคลิปไปสำนี้แหละเนาะเฮา
ผู้ได้หนึ่งอยู่พวกหนึ่งอยู่พวก
บ่ได้เบิ่งตอนนะเอาไปนึ่งเลยเอาไปนึ่งงามหน่อยเนาะ
ไปเบิ่งแล้วแหละ
นี่เด้นึ่งมาแล้วพี่น้องเอ้ย เนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อเอาไว้พออันใหม่พุ่นแหละ คลิปหน้าพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปแล้วไปแล้วสบายดีสบายดี